สวัสดี เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราร้านสมหวังอยู่กันที่บริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าโบสถ์นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ ที่อนุเคราะห์ให้ทางเราได้ใช้พื้นที่ในการทดสอบนะครับ วันนี้เราทำการวิทย์น้ำด้วยท่อแรงดันหน้าหกรุ่นมาตรฐานยาวหกเมตรของเรานะครับ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หกจุดห้า แรงเป็นต้นกำลังนะครับ
ไหลมาที่รถไหลแล้วเลี้ยวตามได้ เออ ก็พญานาคยังจะแกกะเอามือจับไปเอาถวายบอกแล้วเอาลงน้ำ ถึงเอาได้
รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจ สงสัยโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพ จัดส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ